สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับผม เย็นวันที่ 15 มิถุนายน 2568 ท่านผู้ชมกำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ ออกมาตั้งแต่เช้าพี่น้อง ออกเดินทางมาถ่ายคลิปตั้งแต่เช้านะครับ มื้อนี้เดินทางมาทางอำเภอส่องดาวพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้านะครับ มืดดำมาแล้วนะครับผม ก่อนกลับบ้านพี่น้องนะครับ จะพา FC พาท่านผู้ชมครับ แวะตลาดนะครับผม ส่องดาวก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พาแวะตลาดก่อน พาย่างตลาดก่อนท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้นะครับผม บ่าวเฒ่านะครับ จะลงให้ FC ให้ท่านผู้ชมครับ อาจารย์สังนะครับผม ย้ำโค้งสุดท้ายนะครับ อีกหนึ่งชุดนะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะครับ แล้วก็ลับมีที่มานะครับผม ลับมีที่มาของ อ.สารคามนะครับท่านผู้ชม ลับมีที่มาของ อ.สารคามด้วยท่านผู้ชมเด้อนะครับ จังไปฟังไปชมนำกันนะครับผม จะลงให้พร้อมกันในคลิปนี้พี่น้องนะครับ อาจจะบ่ได้คุยกับเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ บ่าวเฒ่าก็จะลงให้เลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ เพิ่นส่งมาโค้งสุดท้ายนี่นะครับ ชุดสรุปนะครับ อาจารย์สังนะครับ แล้วก็ลับมีที่มาของ อ.สารคามนะครับ เอา เดี๋ยวจังแวะตลาดนำกันก่อนพี่น้อง จังไปพ้อกันอยู่บ้านนะครับผม มาฮอดตลาดแล้วท่านผู้ชมนะครับ <coughs> บรรยากาศฝนตกพี่น้อง ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ อึ่งก็ยังมี อึ่งเผาปะครับ อึ่งเผายังมีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตลาดสดอำเภอส่องดาว ถุงละ 80 อึ่งยังมีอยู่ท่านผู้ชมนะครับผม หน่อไม้ก็หลายนะครับ เห็ดก็มี อันนี้ยังก็คุณแม่ ยอดยังก็ครับ ยอดอ้อย ยอดอ้อยก็มี เห็ดก็ยังมีอยู่ท่านผู้ชมนะครับ หมกยังนี่ครับ
หมกปลาขาวนาแม่ไข่
หมกปลาขาวนาแม่ไข่พี่น้องนะครับ เอาพายางเลาะก่อนท่านผู้ชม พายางเลาะก่อน โอ้ อึ่งขึ้นหลายแต่อึ่งเนี่ย ฝนตกอึ่งออกที่แม่ รอบสุดท้ายของปีแล้วมั้งนี่อึ่งนี่ อึ่งก็ยังหลายอยู่พี่น้อง อึ่งเผา ถุงจักบาทนี่แม่ ถุงละ 100 เห็ดเผาะก็ยังมี เห็ดไข่นะครับ เอาบ่าวเฒ่าพี่น้องครับ ของหวานนะครับ ของหวานร้านประจำร้านคุณแม่นะครับผม สังขยานะครับผม สังขยา เอาคุณแม่แกะให้เอฟซีบ้างนะ สังขยาข้าวเหนียวดำ
จ้า
พี่น้อง เอาคุณแม่ผมเอา 80 บาท
จ้า
ห่อละจัก ห่อเท่าไหร่คุณแม่
5 บาทจ้า
ห่อละ 5 บาทพี่น้อง
อันนี้ 30 ค่ะ
อันนี้สังขยา ไอ้สังขยาฟักทอง อันนี้อันเดียวกันป่ะแม่
อันเดียวกัน
เอาอุดหนุนแม่เพิ่น 80 บาท เอาไปฝากพี่น้อง พี่น้อง ไปฝากพี่สาว ไปฝากเจ๊ลอตเตอรี่นำ อันนี้จักบาทแม่เนี่ย
40 ค่ะ
อันนี้ 40 ครับ 40 อุดหนุนคุณแม่เด้อพี่น้องเด้อ สังขยาข้าวเหนียวดำนะครับ เดี๋ยวจังจะเลาะว่ามื้อนี้จะได้หยังไปกินท่านผู้ชม
เห็ดคือเบิดแล้วละ
เห็ดก็จะเบิดแล้วป่ะแม่ ฝนหัวแต่หยุดตกมันมาเนี่ย
จ้า
นะครับ มาแล้วก็มาอุดหนุนพี่น้องนะครับ ตลาด เดี๋ยวจ่ายตังค์แม่เพิ่นก่อน ฮวกกบพี่น้อง ฮวกกบ ฮวกนาเฮานี่บ่
ฮวกนาจ้ะ
โอ้ ยังตัวน้อย ฮวกกบน้อย อันนี้ก็เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่เฒ่าคือผู้ขายติคุณแม่
จ้า
โอ้ย นะครับ บ่แม่นเฒ่าแต่เห็ด คนขายก็เฒ่าว่าซั่นแม่เพิ่นว่า
เฒ่าดอกแม่
<laughs> ยังอ่อๆ อยู่แม่ แม่เพิ่นว่าบ่แม่นเฒ่าแต่เห็ดไข่เด้อซั่น คนขายก็เฒ่า <laughs> อันนี้ยอดหยังแม่ ผักไส้บ่ อุ้ย นี่แม่ อันนี้ผักหยังก่อนนี่ ผักกันจองนี่ ผู้ใดมักกินส้มตำนี่ ไปลวกนะ ไปลวก เอาพี่น้อง จักจะได้หยังไปฝากพี่สาวนะครับ ของกินกะหลายอยู่ หมกปลาซิวสองหมกไปฝากพี่สาว อันนี้หมกเครื่องในไก่ เอาหมกปลาซิว หมกปลาซิวสองหมก ตัดหัวตัดหยังเรียบร้อยมั้งครับผม
เรียบร้อยค่ะ
เอาพี่น้อง
เต็มท้อง
รถก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ปลารดคุณยายเนี่ย อยู่ตลาดอำเภอส่องดาวนี่นะครับ ปลาขาว นี่พี่น้อง มื้อวานบ่าวทองได้ตัวใหญ่อยู่ ไปปิ้งมื้อวานแซ่บๆ อันนี้กระหมกปลาขาว เอาพี่น้องก็ได้
ปลาขาวแบบนี้ป่ะจ๊ะแม่
ปลาขาวแบบนี้บ่ เอาแม่ แม่หมู เปิดให้เบิ่งแหน่ เอาอุดหนุนแม่หมูเพิ่นจะอุดหนุนซอยคุณยาย เอาคุณยายเปิดให้เบิ่งแหน่ หมกปลาขาว ยังใจเพิ่น หมกเท่าไหร่ก่อนคุณยาย
หมกละ 20
โอ้ย หมกละ 20 พอกินพี่น้อง คุณน่ะ หมกปาดแม่หมูคุณน่ะพี่น้อง
เอาสองหมกค่ะคุณยาย
แม่หมูเอาสองหมก ซอยคุณยายบ่าวเฒ่ากันไปได้มาแล้วคือกัน ได้หมก พี่น้อง นี่ ปลารดก็มีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ตลาดสดอำเภอส่องดาว นะครับ เอาจะกลับเข้าไปพ้อกันอยู่บ้าน อันนี้ยอดอ้อยเนาะคุณแม่นะ ยอดอ้อย ยอดอ้อย ผู้ใดมาแกงยอดอ้อย สองหมกครับ สองหมกครับ ซอยคุณยายหมกปลา หมกปลาขาวแม่ไข่ เอาไปพ้อกันอยู่บ้านท่านผู้ชม บาดนี่ ฮอดบ้านแล้วท่านผู้ชมนะครับผม แวะตลาดครับ ตลาดอำเภอส่องดาวพี่น้องนะครับ ได้ของหวานนะครับ สังขยาท่านผู้ชม สังขยาข้าวเหนียวดำนะครับ มาฝากเจ๊ลอตเตอรี่กับมาฝากพี่สาว มื้อนี้ได้หมกปลาซิวนะครับ ได้หมกปลาซิวกับบักโม่
บ้านแล้วนะคะ
บักโม่มาฝากใส่ละยายจอย
ได้ยังแน่ละบ่าวเฒ่า
ได้ของหวาน อันนี้บักโม่จะไปฝากเจ๊ลอตเตอรี่ กับหน่อไม้ กินกับป่น กับป่นปลาทู เอาได้แต่หมกปลาซิวมาให้มื้อนี้ กับขนม ไอ้ข้าวเหนียวสังขยา เอาบักโม่ โม่มาฝาก
โมใหญ่
โมใหญ่พี่น้อง
โมใหญ่
เอาไป เอาไป บัดนี้ตามเจ๊จอยไปบ้าน จังไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ จังเบิ่งจังชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อ.สังข์นะครับ อาจารย์สังข์ย้ำโค้งสุดท้ายนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ อ.สารคามลับมีที่มาท่านผู้ชมนะครับ บ่ได้โทรหาเพิ่นดอกพี่น้อง เพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ พากันแวะตลาด นึ่งข้าวบ่ยายจอย
จ้า นึ่งข้าว
สวัสดี สวัสดียายจอย
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้แนวกินแลงแล้วบ่
ฮะ
ได้แนวกินแลงแล้วบ่
แม่ยังมาสิปิ้งปลา
ปิ้งปลาบ่ แม่ อันนี้หมกปลาซิวลองแกะบ่รู้เป็นจังได๋ บ่าวเฒ่า เป็นได้กินบ่ ได้มาแต่ตลาดส่องดาวพี่น้อง
ปลาซิวอ้าว
หมกละ 20
มันโตกัน
เบิ่งตัวเบิ่งก่อนนะ เขาจะว่าตัดหัวตัดหยังเฮ็ดให้ดีแล้วเด้
โอ้ โอ้
พี่น้อง หมกปลาซิว
ตัดหัวเรียบร้อย
เป็นตัว โอ้ เป็นตาแซ่บด้วยล่ะ
โอ้ หอม
นี่ แซ่บอยู่ เนาะ แต่ว่าเขาเจ้าคือบ่ส่งมีผักอีตู่ อ่ะ วางลงใส่นี่ก็ได้
ผักอีตู่
เออ นี่
อยู่ทางใน
ผักอีตู่บ่
ใช่อยู่ หมกปลาซิวพี่น้อง
เด่นเด่ ผักอีตู่
เด้ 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 เด้
หมกใส่อันผักกะแยงดอกเนาะ หอมจะหอม
ผักอีตู่จังแซ่บพี่น้อง อันนี้เอา ลองชิมเบิ่งดู ข้าวเหนียวสังขยาพี่น้อง แต่ว่าพี่สาวว่าช่วงนี้ข้าวปุ้นจี่
งด
งดไปก่อน
งดไปก่อน
ให้เอฟซีกันเบิ่งนะพี่น้อง
งดไปก่อน
นี่พี่น้อง ข้าวเหนียวสังขยา 5 บาท
คำละ
อุดหนุนซอยคุณแม่เพิ่นพี่น้อง
สองคำห้า
สองคำห้า
ถูกดิพี่น้อง มันหาบ่มี หาบ่ได้ละดิ
หาบ่ได้แล้ว
แซ่บๆ เนาะ
เออ แซ่บพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดบ่หวานปานใดนี่ นะครับ อยู่ที่ตลาดอำเภอส่องดาว เพิ่นขายแต่วันเสาร์วันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไปอุดหนุนนะครับ อุดหนุนคุณแม่เพิ่น นะครับ นี่ เอาลองกินเบิ่งดู
กินเลย
เออ จังได๋บ่มักคือไอ้ข้าวปุ้นจี่ติ
แล้วเราถือเบิ่ง ย่านเบาหวานขึ้นบ่แม่ป้า
กินซ้ำนี่แหละ บ่กินหลาย อันนั้นไว้ให้หลานพี่น้อง
กินอันเดียวนี่
ไว้ให้เด็กน้อย ไว้ให้หลาน เออ ครับ ยายจอยก็ให้เรากินซ้ำนี่แหละ ให้เรากินให้เอฟซีเบิ่งซื่อๆ หมกหนึ่ง แซ่บดิ
แซ่บแซ่บ
ใช่ปะ
แซ่บ
เตือนนะ
แต่ยายจอยเราของมักไอ้ข้าวปุ้นจียายจอยเนี่ย บักโม่ บักโม่จังปาด
อ๋อ โม่ใหญ่
บักโม่ใหญ่
ไอ้โม่ใหญ่
อ่ะ ท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันนะครับ คุยกับพี่สาวจักหน่อย พอให้ได้เวลานะ พาแวะตลาดนั่นละ มื้อนี้บ่ได้หยัง บ่าวเฒ่าก็ได้หน่อไม้มากินกับป่นปลาทู เจแล้วมีปลาทูใหญ่ แล้วว่าป่นปลาทู มื้อนี้ก็เลยบ่ได้ซื้อหยัง ได้มาให้พี่สาวกันนี่ละ พี่น้อง หมกปลา หมกปลาซิว กับอันนี้ อันให้หลานดอกพี่น้อง ให้ยายจอยแล้วกินอันเดียวเท่านั้นละ ให้หลานให้เด็กน้อยกิน ผุ้นแล้วจะปิ้งปลา ปิ้งปลาเมื่อวานนี่บ่
จ้ะ ปลาว่านละ
เอามาเบิ่งนำกันท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะครับ ลับมีที่มา อ.สารคามเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ เอางวดนี้เบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ 16 มิถุนายน 2568 นะครับ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้อง ลับมีที่มานะครับ สามตัว 470 627 นะครับ ผู้ใดมักสองตัวตัดเอาเด้อ 7027 นะครับ ชุดสองตัวที่เพิ่นให้มาคือ 96 พี่น้อง นะครับ ลับมีที่มา เพิ่นว่าเป็นหวยซองพี่น้อง นะครับ อ.สารคามเพิ่นได้มานะครับ เพิ่นฟ้าวส่งมาให้บ่าวเฒ่า นะครับ บ่าวเฒ่าบ่ได้โทรหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ก็เลยลงให้เลย เพิ่นว่าลงเลยนะครับผม แล้วก็ย้ำชุดที่เพิ่นให้ต่องวดนำพี่น้อง นะครับ อ.สารคามนะครับผม เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่น 1 กับ 5 นะครับ เพิ่นเด่นที่ 1 นี่พี่น้องเด้อ เลขติด 1 3 4 5 นะครับ ที่เพิ่นจับให้คือหลัก 1 นะครับ 11 15 31 นะครับ 35 41 51 เพิ่นเน้นคือ 51 กับ 41 อันนี้ชุดที่เพิ่นให้ต่องวดนะครับ แคปหน้าจอพี่น้องนะครับผม อันนี้ อ.สารคามนะครับ ชุด อันนี้เป็นสูตรของเพิ่นพี่น้อง อันนี้เป็นลับมีที่มาหวยซองนะครับ แคปหน้าจอ ถ้าลับมีที่มาเพิ่นจะ 470 627 สองตัว 96 นะครับ 27 70 ตัดเอานะครับท่านผู้ชม แล้วก็ชุดสูตรของเพิ่น สูตรคำนวณ 41 กับ 51 ตัวเน้นนะครับ อ.สารคามนะครับผม แล้วก็อาจารย์สังพี่น้องนะครับ <coughs> โค้งสุดท้ายนะครับ เพิ่นให้มาต่องวดคือวิ่ง 9 เด้อพี่น้องเด้อ 489 นะครับผม ที่เพิ่นให้ต่องวด 489 89 48 94 ชุดนี้เพิ่นให้ต่องวดเลยนะครับ 489 วิ่ง 9 89 48 94 นะครับ เน้นที่ 89 โค้งสุดท้ายนะครับ เพิ่นเน้นมาที่ให้วิ่งมาที่ 7 ท่านผู้ชมนะครับ 478 นะครับ 478 นะครับ 78 ตัวเน้น 47 70 ตัวรอง 70 นี่เพิ่นว่าจับมาติดจาก 7 เด้อพี่น้องเด้อ เด่น 7 นะครับ เพิ่นเลยจับ 70 มาให้นำนะครับ สองตัวเน้นคือ 78 กับ 89 เน้นคักๆ คือ 478 พี่น้อง ชุด 78 47 70 เนี่ย เน้นชุดนี้นะครับ 478 โค้งสุดท้ายให้มาเพิ่มอีกชุดหนึ่งคือ 478 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นให้ต่องวดคือ 489 นะครับ เพิ่นให้ต่องวดคือ 489 นะครับ วิ่งนะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 9 กับ 7 เด่นที่ 7 นะครับ ชุดแรกคือ 489 นะครับ 89 ตัวเด่นนะครับ 48 94 ตัวรองนะครับ โค้งสุดท้ายให้มาอีกชุดหนึ่ง 478 78 ตัวเน้น 47 70 ตัวรอง เน้นคักๆ คือ 78 กับ 89 นะครับ เอาหามาคาชอบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ สามตัว หามาเลขท้ายสามตัวพี่น้อง 489 478 478 นะครับ หรือนะครับ เผื่อมารางวัลใหญ่ หาได้โชคใหญ่นะพี่น้องนะ เออ วู้ ฮ้อน
อ้าว
เออ ฝนตกบ่บ้านเฮามื้อนี้
บ่
บ่ตกบ่
บ่ตก
เออ
บ่ตกมื้อนี้
เอานะครับ คุยกับพี่สาวจักหน่อย ท่านผู้ชม คุยกับยายจอย ยายอ้วนโทรมาไป
แต่ยายโทรไปบอกคนมื้อเช้า
บ่ เออ เออ เอา นะครับ พุ้นละ เพิ่นว่าจะมาเดือนหน้าพุ้นละ นะ ยายอ้วน ยายอ้วนบ่อยู่ ยายจอยไก่เหงาแน่ บ่มีหมู่คุยพี่น้อง ยามมื้อแลง เออ แสดงว่าไอ้สังขยาบ่ถูกใจคือไอ้ข้าวปุ้นจี่
ถูกอยู่ ปุ้นจี่อยากถอยได้ละ
กับข้าวปุ้นจี่ ยายจอยว่าบ่มีหมู่ เว้นไว้สะก่อนเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า พุ้นละ ถ่ายยายอ้วนมาก่อนเนาะ
ก่อน
เออ กินดูแล้ว
กินดูแล้ว
อ่ะ ท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณนะครับ อ.สารคามนะพี่น้องเนาะ บ่าวเฒ่าขอบคุณ อ.สารคามนะครับ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์สังพี่น้องนะครับ ที่เพิ่นส่งมาให้นะ เพิ่นว่าลงเลยพี่น้อง บ่ได้โทรหาเพิ่นนะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม เอา พ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ให้โชคให้หมานนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ